น่าจะต้องไปทำบิวแทง
กันหมดเลยตีบอสตัวแช่เนี่ย
แล้วมันตีรวมหรือตีเดียวอ่ะ
ตีรวมเลยครับเพราะว่าเราอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดเลย
รวมเลย
<chuckles> ผมก็ไม่คิดว่านึกว่าตีไปแล้วไงผมก็เลยแบบวิ่งเข้ามา
ไม่ได้ตีเลยผมก็จะมาตีเนี่ย
ฉันก็ยังไม่ได้ตีเลยค่ะ
ร้อยเรียบร้อย
โอ้โหหมื่น
เจ้าพัด
โอ้โหไม่แล้วเรื่องของเรื่องคือตัดดิวไหมอ่ะ
โอ้ โอ้ยครับ
มันมีวิธีอะไรไหมอ่ะ
วิธีหมายถึง วิธีสู้กับบอสตัวนี้เหรอหรือว่าไง
วิธีเอาตัดดิวมันออก
ไม่น่าจะมีอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมวโอ้ย โอ้นอนดีๆนี้ ค้างเลย
หาไปแล้ว
ค้างไปแล้วหนึ่ง ค้างแล้ว
อะไรแกครับ
ใช่ใช่ผมค้างเลย เลย
ถ้า100มันก็60เฮ้ย
รับสองอ่ะ
โอ้โหเฮียเก่งเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว มาพัดมาอีกแล้วเหรอ มาตอนไหนวะ โอเค
ออกเจไหมเนี่ย
ขึ้นมาตัวนี้
ไม่มันต่างระดับ
ไม่มันพื้นที่มันไม่เท่ากันขึ้นมาบนนี้
เอา คุณโจหันหลังคุณวิ่งไปไหน
คุณโจ้อย่าเพิ่ง
พวกผมอยู่นี่วิ่งเลยพวกผมไปแล้วนะ
มันยิงครับ
อ้าวจะไปไหนอ่ะ
โดนยิง
ดื้อดื้อไม่หยุดเลยเอาดิ้นไม่หยุดเลยเอา
ไปรับคุณโจก่อนไปไหนแล้ว
หยุดดิ้นก่อนขอร้อง
คุณโจลงมาข้างล่างพวกผมอยู่ข้างล่างเนี่ย
หยุดดิ้นหยุดดิ้น
นี่ไงมาแล้วเนี่ยวิ่งตามหลังผมมาอยู่เนี่ยไปไหนแล้วล่ะ นี่ ทางเข้านี่ ใครมีใครรู้วิธีเข้าไหมถ้าไม่รู้ก็นะตามผมมา ไม่งั้นโดนฉกตายกันหมด
ไม่เขาบอกว่าให้เอาร่มบินบ้าง เห็นอยู่อ่ะให้เอาร่มบินแล้วจะไปได้อ่ะ
นี่โดดลงมาตรงนี้โดดลงมา อุ้ยไอ้เหี้ยมึงตามขึ้นมาฉกบนก้อนหินเลยเหรอไอ้สัตว์
อ้าว
ไหนมาเจก
คุณอาฮิวให้ผมไหม
เนี่ย
ฮิวให้ผม
เฮ้ย
ใช้วิธี
ก่อน
ทำไมงูเยอะจัง
วิ่งสับตีนแตก
อ๋อฮิวเหรอได้
ไม่มันต้องใช้ร่มบินไป
อ๋อล่มฮิวเหรอ
มันต้องใช้ร่มบินไป ไม่มันต้องใช้ร่มอะไรก็ไม่รู้อ่ะบินไป
เอาร่มก็ได้หรือจะเอาอันนี้ก็ได้จะโดดเข้ามาก็ได้
รู้สึกไป
เฮ้ย <laughs> มีคนขี้โกงว่ะเขาบินเข้ามาว่ะ
คุณอาเราอ่ะ
ไปยังไงอ่ะ
มีสกินร่มสวยอะ
ไปเลยไหม
เข้ามาได้ไหม
ไปเลยเอาไปเลยเอา
ถ้าบินมาไม่ได้กระโดดมาตรง
บินไม่ได้บินไม่ได้บินไม่ได้
เออ
อ๋อ
ห้าพัน
นี่โนอาต้องโดดมาก้อนหินนี้ก่อน
เรียบร้อย
ไอเขาบอกให้เดินลงไป
ผมเนี่ย
โจ
เราเดินเข้าไปตีบอส
ไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลยลงมาเนี่ย
เอ้าแล้วผมหลงอ่ะเกิดไหนก็ไม่รู้
อ้าว
ให้หัวตี้
ก็ผมนี่แหละหัวตี
โนอายกหัวตี้มาให้ใครสักคน
<laughs>
แล้วกดวาร์ป
ตายละ
ยกหัวตี้มาแล้วก็วาร์ปมา
งั้นเราวิ่งแล้ว งั้นเราวิ่งเข้าบอสไปเลยแล้วก็ให้คุณอาวาร์ปตามเข้า
ไม่ประเด็นคือ คุณอาเป็นหัวไงตอนนี้ มันทำไมมัน ทำไมหัวห้อง summon คนอื่นได้ทำไมคนอื่น summon หัวห้องไม่ได้
แพทริกทำไมตาเหล่อะ
เว้ย ถึงแล้ว
ฮะ
มาเข้าเลย
ทำไมตัวละครแพทริกตาเหล่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
บอดไหมอ่ะ
ตาขาวข้างหนึ่งเหรอ
ใช่ ตาบอด
ใช่ ข้าไม่ตาบอดหนึ่งข้างทำไมอะ
แล้วมันเหมือนคนตา มันเหมือนคนตาเหล่
เนตรไอ้นี่เนตรของนารูโตะเฮ้ยเนตรอะไรวะ ของเพน
สาระ
เรา
มันกดเปลี่ยนหน้าตรงไหนนะ จะแต่งหน้าใหม่
มันอยู่ตรงที่หน้าแต่งตัวเลย มันไม่ได้อยู่ข้างล่างอะเห็นไหม
ใช่ ไว้เพล
อุ้ย
หน้าแรกเหมือนพี่เพชรมาก
โดนอะไรกัน
อุ๊ยแตก
ครับ
เห็นมันท่าแดงไม่คิดว่ามันจะเล็งผม
กูดาวอยู่นะ
ที่หนึ่งยังมีแล้ว
ดูไม่ละ
โอ๊ย ปุ๊ปุ๊
หาตำรวจให้ได้เพื่อโดนลูกครบ โอ้ยแรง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 
ล้ม ล้มอีกรอบ
ล้มไปอีกรอบนึง ไม่ล้มเลย
ขอก่อนได้ก่อน
อยากเข้ามา อยากเข้ามา
เป็นโดดทั้งคนทั้งบอส
ออกไป
มันกระโดดมันกระโดดตามขึ้นไปยันข้างบน
อุ๊ยผิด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 
จะตามกูตามว่าออกไป
เห็นกัน
อ้าว
รองูอยู่เนี่ย
ไม่ได้หรอก
มาอีกแล้ว
โอ้โหกูไม่พักเลยบอส
มาอีกแล้วไป
อุ้ยไอ้เหี้ย
โลไป
โอเคก็
当不得有你。
อ่าฮะ
งูโคตรน่ากลัว สภาพเหมือนน่ากลัวมาก ตัวเบลอ แก้ว
คนเดียวอ่ะ
อืม
เอ้าทำไมผมเข้าไม่ได้อะ
ไปไม่ได้ไม่ได้
ผมกับคุณแพทริกเข้าไม่ได้
ก็เรามาช้าไง เรามาช้าเกินเราเข้าไปก่อน
โอ้
กดวาร์ปเข้ามา
แต่ผมเป็นให้กำลังใจให้ครับ
เห็นตรงด้านซ้ายไหมที่มันเป็นตรงรายชื่อเราอ่ะจะมีรูปติดอินอยู่สองอันนะกดวาร์ปเข้ามาได้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยดีฟัก อู้ 20,000เฮ้ย
สาม คุณอาสายตีใกล้เหรอ เนี่ยเวลาได้กอดแล้วคุณอาพุ่งออกมาดิเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ย แล้วก็ชาร์จ มันจะได้3 อันเนี่ย เนี่ย
ปาชีวิตสุด
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูลอยอยู่บนฟ้ามันก็โยนก้อนหินใส่กูไอ้บอสไอ้ดอกไว้ เหี้ยมาก อยู่ข้างบนน่ะแม่งโยนก้อนหินขึ้นไปร่วง กำลังเหยียบนกเพลิน
以路为心，医者当顾惜己身。医者当救寒灵为心，医者当顾惜己身。若行善。
โอ้ตามไม่ทัน ผมตามไม่ทันอ่ะ
เออหักไปตีคนอื่นแล้วก็วิ่งมาใส่ผมหักไปตีคนอื่นแล้วก็วิ่งมาใส่ผมมันกวนประสาทอะไรเนี่ย
เอาสวย
เอาเหยียบนกแล้วมันวิ่งหนีออกวงโย
โอ๊ย
วิ่งแตก
คนไทยใจให้
เราใช้ท่านี้อะแพทริกไม่โดนสักคนเลย กว่าเราจะไล่ขาเสร็จจะไม่ไปหมดแล้ว
โอ้ยลาเหยียบโอ้ย
อันนี้ เราไม่เป็นลาแค่หลบลา
ไม่หลบลาครับ หอบทีไรผมกดอาแล้วมันพุ่งหนีอ่ะ ไปอีกแล้ว
ตามกู
ผมจะไป มีใครดูได้ไหม
เดี๋ยวซุปกันทีเดียว จะตายไว้จะตายแล้ว
เราโดดไปเอาไม้ฟาดตายเลย
ฮิวไม่ขึ้น
บอสไม่น่าแดง
道人梦驴，
เมาเกินไปละไอ้ลุง
不知驴之梦
ไอ้นี่มันเหมือนจิวแปะธง
为道人也，道人之梦为
ตัวไหน
驴也。
อันนี้มันคือโน่
อ๋อ
กระโดดปาพิษอย่างเงี้ย
นี่
กูโดดปาพิษเลย
ผมต่อยมันเอง
เอ้าเข้าไม่ได้
ดูคุณบาสดูคุณบาสดิฟ้า
ทำไมรีบเปิดเจ้าผมกับโน
เป็น
เข้าไม่ได้
อาเข้าไม่ได้
เราอยู่นั่นแหละทั้งนั้น
เข้าไม่ได้
ไม่ผมวิ่งกันมาไม่ถึงไง
อ้าว
ไปเปิดมาแล้ว
โอ้
ติดกำแพง้ลมแล้วเนี่ย
ไม่รู
เดี๋ยวเอาไปครับ
หน่วงไหมเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนมันหน่วง
เปิดพักเตะได้ปะวะ
แล้วผมมาร่มมา
โอเค
ทำไมมันหน่วงอ่ะ โอ้โหหน่วงจริงด้วย
อุ้ย ง่ายเลยคุณบาส
ไม่ยิงธนูได้วะ
กด parry ไม่ไปเลย
อุ้ย
ยิงธนูได้เนี่ย
ก็คงจะต้องเผื่อ
เปลี่ยนเลย
วิ่ง
ยิงธนูได้เนี่ย
ทำไมบอสมันเลือดเยอะจังอะ
ก็สี่คนอ่ะ
โหดไหม
คนสี่คนคูณสี่สิครับ
กี่คนมันก็คูณไง
เหรอ
คูณสี่สิครับ
อ๋อยิ่งคือยิ่งคนเยอะบอสยิ่งโหดใช่ไหม่
ใช ครับผม
ใช
อ่า
คนเย่อะบอสจะยิ่งตึง
ตายเหมือนบอลทันอะ
แพรี่ได้ทั้งวันนะ หมามึงมากู parry ได้ทั้งวัน
เป็นทีม support ยิงธนูไปแล้ว
คิดตัวไม่งธนูเต็มเลย
<laughs>
มาเถอะกู parry
อ้าวสี่แตกแล้วไปหมุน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 
กู parry ได้ทั้งวัน
หมุนไม่ได้กูเข้าไม่ได้รีเลยรีเลยโอ้โหไม่บวช
ดีเลย
รีรีก่อนก็ได้ครับรียังไงอะครับ
ตายไง
โอเค
ไม่กดรูปรองเท้าเข้ามาได้ <laughs> ไอ้รูปรองเท้าที่อยู่ตรงไอ้ชื่อปาร์ตี้อ่ะเห็นไหม
ไม่เหรอ
เออใช่
เอ้าโอ้โห
<chuckles>
ลืม
โอ้โ
ไม่บอก
โอ้โ
ห
เลยเหรอ
ยิงธนูอยู่ได้
ห
ยืนเป็นฮันเตอร์ยิงธนูไฟอยู่นั่นแหละ
<laughs>
โดนตัด
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเหยียบหัวมัน โอ้โหว่าจะขึ้นไปพ่นไฟซะหน่อย เฮ้ยเอ้า
เอาไปหาธนู
โดดตอนไหนอ่ะไม่เห็น
เอื้อ
โอ้ไม่มีใครบอกผมเลย
แล้วดูดีอย่างแรง ไม่เทียบมาคนเดียวแล้วอย่างแรง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตีกู
เฮ้ยจะตายมันไม่ได้
ว่า
เฮ้ย
เนี่ยแล้วขยัน challenge เนี่ยว่าแล้วแบบไปแล้ว4-5 คนแล้วก็ยืนคอ
เข้าไปตีคนเดียวพอเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ย
เออจะเข้าไปทรมานทำไม
ก็ดูจะเห็นว่าดูจะฉี่เลยฉี่แทบจะไม่ลดจะเลือดพอลดแต่เลือดก็ยังมีฉี่
เดี๋ยว
แล้วเวลาตีมันก็ตีแรงแรง
อุ้ย หน้าขมำไปดิ มันจะขึ้นไหม
ถ้าคุณแม็กเล่น
เอ้า
ขึ้นไม่ทัน
เล่นไอ้เนี่ยครับเล่นดาบใหญ่เอาหอกมากด skill ฟาดใส่มันให้มันล้ม คอยทำจังหวะไว้
ได้
อืม
ใครโดน
เกือบแล้ว
อ้าวโนอาหลับไปแล้ว
<laughs> ทำไมคุณว่าทำ
อะไรอ่ะ
ไปซะแล้ว
งั้น
คู่เลย
เฮ้ย
ได้ครับถ้าเกิด แหมบาสจำปุ๊บได้สบายสบาย
ไม่ประเด็นคือผมห่วง
บาสแบก
<laughs>
เป็นห่วงจัดเลยอะตอนนี้แบบ
แบบผมดูไม่ได้นะแหลกจัดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยท่านี้กูไม่เคยเห็นไอ้สัตว์
ตาท้อง
โอ้โหมึงใช้ขาเป็นด้วยเหรอ โอ้โห
โอ้ย
แผลรีไม่ติด
อย่าอย่า ตาทองเยอะ
อย่า กูรู้หรอกนะว่ามึงจะใช้ท่าไหน มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้สัตว์
หัวแบนเลย
พี่เชคพี่เชค
เหยียบอย่างเดียว
พี่เชคเหมือนแมงวันตอมบอสแต่ตอนเนี้ย
เหยียบอย่างเดียว
คือตอดนู่นตอดนี่แล้วบอสไม่สนใจเลย
เออ
พี่เป็กเราหมุนอย่างเดียวพี่เราทำเรามาเพื่อหมุนเว้ย
เออ
เรามาเพื่อหมุนเดี๋ยวให้คุณวัดแพรรี่จนฉี่แตกก่อน
แบนไปมึง คิวคิวเหรอคิวเหรอแทงดิ
แล้วกระโดดหนีบ่อยด้วยนะบอส
พ่นไฟใส่พี่ไปพ่นไฟใส่
เฮ้ยมันมาหาพี่เสกแล้ว
เอา
เรียบร้อยพี่เสก โดนบอสเล่นแล้วทีนี้
น่าไป
เฮ้ย เหี้ยท่านี้แม่งมัน
ตายไหม
parry ไม่ได้
อืมไม่น่าไป ทับให้มันตัวแบนเลย
ยาฉี่แทบไม่ลดเลย parry ไป100 กว่ารอบไอ้สัส
นี่ไงคนไฟกูดิ เจอพลังกินปากเลยใช่ไหมดิ
นี่แน่ โอ้ยมันมีสองช็อต เฮ้ยจะไม่ได้หรอก
โอ้เหี้ยเป็นระเบิดวงแรงวะ
มันล้มมันล้มมันล้มพี่เสกอัดมัน มัน อัดมันอัดมัน
โดน
ผมกด F ไม่ได้พี่พี่กดเลย ผมบั๊กมันไม่ขึ้น